ดูพี่ขุนค่ะ อารมณ์ดีแต่เช้าเลย จะทำอะไร เล่น <laughs> คึกคักแต่เช้า ฝั่งนู้นก็ทองคำ ฝั่งนู้นก็นั่งทำอะไรนะขุนทองนะ เมื่อคืนตี 4ก็หลุดนะคะ หลุดไปกินกล้วย กินกล้วยตรงคอกหมู นู่น นู่น ส่วนพี่งามวันนี้จะทำพิธีตัดหางนะคะ เพราะว่าพี่งามดึงหางตัวเอง เลือดไหลเลย ต้องตัดออกค่ะ ตัดออกให้ดึงไม่ได้ อันนั้นก็คึกคักอะไรพี่ขุน เออ คึกคักอะไรนะ อ้วน อ้วนมากเลยพี่ขุน เออ อ้วนตุ๊ปุเลย